Genesis แบรนด์รถยนต์จากจีนนะครับที่ Hyundai เป็นเจ้าของ เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ที่เมืองเซี่ยงไฮ้ด้วยการบินโดรนเป็นรูปโลโก้ของบริษัทนะครับทำสถิติโลกด้วยการใช้โดรนเยอะถึง 3,281 ลำ งานนี้นะครับผมอ่านข่าวนี้แล้วผมตกใจนิดหนึ่ง คือเขาเป็นงานเปิดตัวนะครับบินอยู่เหนือน่านน้ำ ของ ที่เมืองเซี่ยงไฮ้นะครับ โชว์เป็นรูปโลโก้รถยนต์ยี่ห้อ Genesis แต่เห็นทีแรกตกใจนึกว่ามินิ <laughs> เหมือนมินิมากเป็นรูปปีกสองข้างแล้วก็มีคำว่า Genesis อยู่ตรงกลางนะฮะซึ่งแบรนด์ Genesis นี่หลายคนอาจจะไม่คุ้นแต่จริงๆแล้วเป็นแบรนด์จีนนะครับเป็นแบรนด์รถยนต์จากจีนแต่เจ้าของคือ Hyundai จากเกาหลีครับ นะฮะเขากำลังไปเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่แล้วก็ทำตลาดที่ประเทศจีนงานนี้ก็เลยโชว์ความยิ่งใหญ่หน่อยต้องเปิดตัวด้วยการบินโดรนนะครับแสดงแปลอักษรเอาโดรนจำนวนเยอะเป็นสถิติโลกเลยนะครับบินเป็นรูปโลโก้ Genesis นะครับ 3,800 เอ้ยไม่ใช่ 3,281 ลำ เยอะเป็นสถิติโลกทำลายสถิติที่เคยทำไว้ของเซินเจิ้นนะครับ อันนั้นเขาทำไว้ 3,051 ลำคราวนี้อันนี้เฉือนเลยนะฮะ 3,281 ลำ งานนี้เนี่ยก็คือสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับแบรนด์ Genesis ในขณะเดียวกันในวงการโดรนระดับโลกนะครับก็สร้างความยิ่งใหญ่โชว์ความก้าวหน้าของซอฟต์แวร์ที่สามารถควบคุมโดรนจำนวนมากขนาดนั้นได้โดรนเหล่านี้ครับเวลาบินขึ้นไปนะครับ ไม่ได้ใช้โดรนแบบลำหนึ่งแล้วมี controller อันหนึ่งแล้วมานั่งบังคับนะครับไม่ได้มันทำอย่างนั้นไม่ได้เขาต้องใช้โดรนเนี่ยรวมกันกับซอฟต์แวร์ที่อยู่บนโน้ตบุ๊ก1ตัวนะฮะบางทีก็ต้องใช้โน้ตบุ๊กหลายๆตัวแล้วสร้าง pattern รวมกันแล้วกำหนดพิกัดของแต่ละโดรนครับแล้วก็ส่งการควบคุมเนี่ยผ่านเสาอากาศใหญ่ๆนะครับยิงเสาอากาศใหญ่ๆไปควบคุมโดรนทีเดียวเป็นพันๆลำบินขึ้นไปเนี่ยนะฮะ แปลอักษรเป็นรูปร่างต่างๆเนี่ย ด้วยสวยสดงดงามอันนี้คือใช้ซอฟต์แวร์ผมเคยเห็นนะ อย่างที่มาเมืองไทยตรงที่ไอคอนสยามตรงนั้นอ่ะใช้โน้ตบุ๊กประมาณ20เครื่อง นั้นบินแค่400 ลำนะ อันนั้นบินแค่ 300-400 ลำใช้โน้ตบุ๊กประมาณ20เครื่อง ถ้าบินเป็น 3,000 ลำเนี่ยผมว่าโน้ตบุ๊กนี่เป็นหอประชุมอ่ะนะฮะเรียงกันเป็นหอประชุมนะฮะแล้วไฟจะดับนะ <laughs> ชนกันทีเลยแล้วความตื่นเต้นของการบินครั้งนี้คืออะไรรู้ไหมฮะนอกจากโดรนที่บินด้วยโปรแกรม pattern ทั้งหมดแล้วเขายังเอา FPV บินสวนเข้าไปในกลางหมู่โดรนพวกนี้อีกครับโอ้โหสร้างความหวือหวาขึ้นมาอีกสุดยอดมากๆนะครับว่าแต่แบรนด์ Genesis เนี่ยนอกจากโลโก้เหมือนอันนี้แล้วแล้วก็เป็นบริษัทที่ลงทุนโดย Hyundai แล้วใช่ไหมครับผมสงสัยเรื่องหนึ่ง ใครเป็นคนตั้งชื่อคำว่า Hyundai ในภาษาไทยเนี่ย คือเมืองนอกเขาสะกดอย่างนี้ใช่ไหม Hyundai เนี่ย HYUNDAI อันนี้คือ Hyundai ผมถามหน่อย แล้วทำไม ดาราเกาหลีคนหนึ่ง ทำไมถึงเรียกชื่อเขาว่าวอนบิน ทั้งที่ก็สะกด H U H Y U N เหมือนกัน ทำไมคนนั้นถึงเรียกว่าวอนบินนะทำไมไม่เรียกฮุนวินนะ <laughs> ฮุนบิน เกิดอะไรขึ้นน่ะตกลงคำไหนถูกกันแน่ผมไม่รู้ภาษาเกาหลีใครรู้ภาษาเกาหลีช่วยแปลหน่อยนะฮะ ตกลงไอ้คำว่า HYUN เราต้องออกเสียงว่าวอนหรือฮยอนหรือฮุน นะเนี่ยผมว่าหน่วยงานที่จดทะเบียนธุรกิจประเทศไทยเนี่ยมีปัญหานะสมัยก่อนซัมซุงก็ทำเขาเป็น ผิดทรงไปเสียทรงไปแล้วทีหนึ่งนะทั่วโลกเนี่ยใครๆเขาก็เรียกซัมซังกันทั้งนั้นซัมซังแซมซังแซมซังฝรั่งเรียกแซมซัง มาเมืองไทยเรียกซัมซุงเฉยเลยเพราะอะไรเพราะคุณไปสะกดตัว U เขาเป็นสระอุไง เอาสิอย่าไปทำอย่างนี้นะเดี๋ยวสับสนกันหมดนะเนี่ยตกลงจะเรียกวันเดย์หรือ Hyundai เราจะเรียกว่าอะไรกันแน่ เอาดีๆเอาดีๆนะฮะโอ้ยสับสนเหลือเกินหัวเว่ยก็เหมือนกัน ไปเรียกเขาหัวเว่ยจริงๆอ่ะฝรั่งเขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมวาเว่ย
ล้ำหน้าโชว์